นี่ เอาแค่พอใช้ได้ทุกคน พ่อแกไม่ได้ขี่อะไรมากมายไม่ได้กระโชกโคกหักอะไร ตาสมอดีใช่ไหม sprocket มันมาอย่างนี้เลยทุกคนเนี่ยตั้งแต่เตอหน้าหลังชุดโซ่มันมาอย่างนี้เลย เป็นแบบกิ๊บล็อกใช่ไหม หรือจะหมุดย้ำ กิ๊บล็อกก็อยู่แล้วพวกรถเวฟพวกนี้กิ๊บล็อกก็โอเคเลย นี่380 บาทน้องไม่คิด นี่ หน้า14ฟันหลัง36เหรอ หน้า14ฟันหลัง36ฟันทุกคน 125i เวฟ โอเคจัดการเลย สวัสดีทุกคน มาถึงบ้าน ทนไม่ได้เลย รถพ่อเวฟสเตอร์โซ่หน้าหลังแม่งเจ๊งหมดแล้ว เดี๋ยวหาร้านเปลี่ยนสเตอร์ โซ่หน้าหลังซะหน่อย ทำไม่ได้ นี่วิวบรรยากาศชนบทนะทุกคนนะ คลิปนี้ลมเข้าอีกแล้ว ได้ยินไหม แฮนด์ก็หลวม เต้นอยู่มั้ย เต้นอยู่มั้ย หันไหน ไปตำรวจอันนั้นนี่ ตำรวจในบ้านนั่นนี่ ดูทุกคน ดูนะ ผมทนไม่ไหวเลยทุกคนนี่ ไม่มีฟันเหลือทุกคนดูดิ ฟันไม่เหลือเลยเนี่ย นี่ร้านน้องหลานผมเองแหละ หลานผมเอง เว็บนี่หวยก็ไม่ถูกออก วันนี้วันอาทิตย์น้องเปิดหลานเปิดพอดีน้องเปิดพอดีก็โอเค นี่ เอาแค่พอใช้ได้ทุกคน พ่อแกไม่ได้ขี่อะไรมากมายไม่ได้กระโชกโคกหักอะไร ตาสมอดีใช่ไหม
นั่นแหละ
sprocket มันมาอย่างนี้เลยทุกคนเนี่ยตั้งแต่เตอหน้าหลังชุดโซ่มันมาอย่างนี้เลย เป็นแบบกิ๊บล็อกใช่ไหม หรือจะหมุดย้ำ กิ๊บล็อกก็อยู่แล้วพวกรถเวฟพวกนี้กิ๊บล็อกก็โอเคเลย นี่380 บาทน้องไม่คิด นี่ หน้า14ฟันหลัง36เหรอ หน้า14ฟันหลัง36ฟันทุกคน 125i เวฟ โอเคจัดการเลย โอ้ง่ายๆเครื่องมือครบ โอเค
จนมาพอถึงวันนี้
ซึ่งเราว่าตีเตรียมเครื่องขึ้นเล่ามาเลย
อ๋อพอรู้ถึง
โอ้นี่กิ๊บล็อก กิ๊บล็อกกี่แล้ว เนี่ยกิ๊บล็อกออกง่าย เรียบร้อยทุกคนกิ๊บล็อกออกง่ายๆโจก็ตายแล้วมั้ย ตายไปแล้ว
นี่ไหม
<laughs> โจตายไปแล้วทุกคน ไม่รู้แกฝืนขี่อยู่ได้ไงโอ้ ไม่เหลือน้ำมันก็ไม่หยอดแห้งแป๊กๆ ตัว อ้ำ
สี่
ครบ นั่นติดรถมาเลยว่าแกไปเกิดเป็นเหรอ
เคยเป็น
เป็นเหรอ กี่ปีเลยวันนี้
3-4 ปีเลย แกไม่ไกล แกไม่ไกลเลย
ไม่เลย นี่ของเก่าดูแกขับ นี่เห็นไหมเนี่ย ล้มไปเป็นทางเลยดูดิ ของใหม่คมคลิป กับบาลางไม่ต้องปวดตึ้งกันนี่ <laughs> พอดีเป๊ะ ลองตัด มันเคลือบน้ำมันมาแล้วทุกคนนี่ ต้องบอกต้องตัดทุกคน เดี๋ยวบอก ยำออกด้วย ยำออกเรียบร้อย คลิปล็อก โซ่สเตอร์หน้าหลัง รถคนแก่ใช้ทุกคนเลย เสร็จแล้วทุกคน ยกเซ็ตยกชุด ตาสมอสโปเกต เงียบกริบเลยทุกคน น้องมันแปลงสแตน ให้ด้วยเชื่อมให้เรียบร้อยเลย โอเคชุดนี้อยู่ที่380 บาททุกคน โอเคเรียบร้อยกลับกัน เวฟคนแก่ใช้ทุกคน ไม่อะไรมากแค่นี้ก็พอแล้ว แต่ว่าโซ่มันผมทนไม่ไหวจริงๆทุกคน มันดังเกิน เฮ้ยกลับกันทุกคนโอเคอุ้นมายัง พอได้ซิ่งทุกคนซิ่งได้แล้ว380 บาทเป็นหลานกัน หน้าหลานน้องมันไม่เอา ค่าแรงทุกคนเอาแค่ค่าอะไร โอเคคลิปนี้ก็แค่พามา เปลี่ยนโซ่สเตอร์ wave 125ทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณและสวัสดีครับผม